เสือนะครับ
อือฮึ
ก็แว่วๆมาว่าเป็นคอนเซปต์เหมือนเป็นคอนเซปต์ออกปล้นสิ่งที่ support ก็คือว่าไอสายคาดหนังทั้งหลายเนี่ย ที่แต่ละเสือเนี่ยเขาใส่เนี่ยมันเป็นการเตรียมตัวที่จะออกไปทำภารกิจอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการยืนยันอย่างที่ทุกคนทราบแล้วนะครับ ว่าเสือฝ้ายคือคุณเวียนะครับ เป็นเสือฝ้ายตอนหนุ่มนะ แล้วก็มีการพูดออกมาจากคุณเป้คุณเป้เขาก็มีกิมมิคตลกๆนะครับ ว่าตราบใดที่กูยังเดินได้กูจะเป็นเสือใบไปตลอดชีวิต อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ยังคงยืนยันนะถึงตอนนี้นะครับ ว่าผมรอดูเสือดำเป็นอันดับหนึ่งเสือดำเท่มากนะครับ เสือดำเท่มาก ก็รอติดตามนะครับอันนี้
ไม่เหลือแค่นั้นแหละครับ เสือดำ <chuckles>
นี่ก็ช่างท้วงช่างทักจังเลย
ตกลงมีตัวอื่นไหมอะ
อยู่ห่างๆมี
นอกจาก 4 คนเนี่ย ไม่มี ไม่มีเพิ่มเหรอ?
อันนี้เป็นโปสเตอร์เก่าโปสเตอร์เก่าที่เราวิเคราะห์กันว่าวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับว่าปืนอันไหนของใครก็ตามนี้นะครับก็ไม่ต้อง
อืม มันมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหม มีใคร
นี่คือคนนี้ที่มาพูดถึงก็คือคนนี้
ใครอะ
คุณท็อปมันเป็นข้อสังเกตดีกว่ามีข้อสังเกตดีกว่าว่าตอนคุณเอมมาในขุนพันสามเนี่ยเราเอ๊ะกันแล้วล่ะว่าโอ้โหเอาเอมภูมิพัฒน์มาเนี่ย
ครับ อือฮึ
จะเป็นผู้กอง
โอ้เหี้ยแน่ เหี้ยแน่นอน ตัวนี้ไม่ดีหรอก เหี้ยแน่ ตำรวจเหี้ยแน่นอน รู้
แต่ว่าคือ
สปอยล์
spoil เลยแหละขุนพันสามเนี่ยตอนท้ายเนี่ยแห่เต็มเบ้อเลยนะครับ ระหว่างทางเนี่ยเรียบแป้เลยนะครับ ก็พอมาเป็นคุณท็อปเนี่ยเราก็เกิดความคาดเดาแล้วไม่น่าธรรมดาว่ะไม่น่าเป็นตัวยิ้มยิ้มแบบในภาพแน่นอน อันนี้เราอาจจะมองว่าเป็นเบียร์กับบอยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วแต่
ก็ ใช้ท็อปก็อย่าไปทำคุณท็อปเหมือนพี่คุ้ยทำนะครับ
ซึ่ง
ผมบอกงี้
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่
ไอ้สัตว์เลื้อยเป็นงูเลย <chuckles> เหี้ย
งท็อปทศพลกูออกมาแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยขาดครึ่ง
เหี้ย ทำไมมันเลื้อยเป็นงูอย่างงั้น <chuckles> ผมว่ามันทำไมทำอย่างนั้นวะธี่หยด
<laughs>
เลื้อย อย่างเงี้ย ผมว่า <unintelligible> ประหลาดมาก
กูนึกว่านาคอนด้าไม่แต่ว่าก็เลยมีภาพนี้ก็เลยแอบเดาว่า
อะ เสือ อืม
เอ๊ะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า หลวงประสานหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
แล้วก็ด้านภาพด้านบนเนี่ย ด้านหลังของคุณพลวัฒน์มนูประเสริฐเนี่ยมีคุณท็อปอยู่ไหมนะอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าอีกสักยันต์ข้างหลังเนี่ยล่ำๆเนี่ยใช่ไหมนะอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดากันสนุกๆเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอะไรนะครับ คุณผู้ชมอาจจะผิดก็ได้
อือฮึ
นะครับ แต่ว่าอ่ะโอเค ก็เอามาฝากกันละกันว่าสุดท้ายแล้วใช่ไหมนะหรือว่าตัวอย่างเต็มตัวต่อไปจะมีปรากฏหรือยังต้องมีแล้วล่ะต้องมีแล้วล่ะเอาคุณท็อปมาปรากฏตัวขนาดนี้นะครับ แล้วก็เอ๊ะพูดภาษาอินโดหรือเปล่านะ
ปล่อยเมื่อไรเนี่ยนี่ปล่อยเมื่อไรเนี่ย
คิดว่าคงเร็วๆนี้แล้วล่ะเพราะว่ามันจะ23ตุลานี้แล้วอะมันคงจะ
ตกลงไม่มีพี่น้อยจริงๆใช่ไหมเนี่ย
พี่น้อยไม่รู้อ่ะผมว่าพี่น้อยเนี่ยไม่เท่าไหร่ผมว่าอนันดาน่าจะมาแหละ เดาอันนี้เดา
อนันดาไม่ตื่นเต้นอนันดา
คือถ้าผมรู้ข้อเท็จจริงผม
อนันดาไม่มาถือว่าผิดหวังอนันดามานี่ก็ถือว่าเสมอตัว เอา
ไม่ใช่แต่พี่น้อยก็มาครั้งที่แล้วแล้วไง
ก็มาอีกก็ได้
แหมคุณนี่มันแต่เขาเล่นเรื่องเสือภาคกลางไงเออ
ก็มาก็ได้ก็มาไอ้แขกก็นั่งรถมาก็ไม่เห็นเป็นไรเลย <chuckles> มาซื้อ
ไอ้คุณนี่มันงอแงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มาซื้อของบางลำพูอะไรก็ได้เอาฮอวีรูมาซื้อของ13ห้างเนี่ยไม่ได้เหรอ
<laughs> เออแวะมานะแวะมายิงใครสักคนเออ
ได้ เออ มาซื้อผ้าอย่างเงี้ยอะไรก็ได้ ตายไปยังวะตามไทม์ไลน์ตายไปยัง
เออใช่ ตามไทม์ไลน์ยังไม่ตายดิอ้าวเสือฝ้ายยังหนุ่มอยู่เลย
ใช่มันต้องก่อนหน้านั้นมากๆเลยอะ
เออ
เสือฝ้ายยังหนุ่มอยู่ทำไมคนอื่นเหมือนเดิมหมดเลย
<chuckles> คุณก็อย่าจับผิดไปถึงขั้นนั้น
<laughs>
เขาอาจจะไม่เจอไม่ได้เว้ยจะบอกไม่เจอกันก็ไม่ใช่เพราะว่ามีฉากเสือฝ้ายชกเสือใบอยู่
โอ้ เออพี่ฝ้ายอันเก่านี่แก่เชียว
เออ
<laughs>
<chuckles> เขาเรียกภูมิฐานเว้ย
เป็นกูถ้ากูเอาพี่เล็กเล่นเลยสมเล็กศักดิกุลเล่นแม่งเลยเสือฝ้าย
<chuckles> ไอ้เหี้ยไอ้แม่ยาย <chuckles>
<laughs> ผมจำสำเนียงแกได้อยู่เลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ให้บอกมึงไปเร็วขนาดนี้ <chuckles> ผมจำได้เลย
โคตรแม่งกูไม่ให้มึงตายเร็วขนาดนี้
ไอ้เหี้ยที่กระโดดออกจากกระจกไปคุณก็บีอะผมโคตรตลกเลยบ้าบอ
<chuckles> ตลกชิบหายคุณก็มีจังหวะนั้นเออก็รอติดตามครับ
เมื่อไหร่นะฮะเมื่อไหร่วันที่
เสือนะครับเสือ 23ตุลาคมครับเดือนหน้า
อือฮึ
อืมๆได้ยินว่ามีภาษาอินโดด้วย
ตุลามี2 เรื่องนะฮะหนังมี2เรื่องก็คือต้นเดือนตุลามีธี่หยด3นะครับ
ธี่หยด
วันที่ 1ตุลานะแล้วก็มีเสือ23ตุลานะครับรอดูนะรอดู
อืม เสือ ครับ รอติดตามครับ
เสือยังเป็นพี่โขมกำกับอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่
อา
อ๋อมีเพิ่มนิดหนึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าพี่โขมแกยังไว้ลายอยู่นะผมได้ยินมาแว่วๆนะครับว่า
อือฮึ
แกก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเรื่องเทคนิค เอามาใช้นะครับจะบอกว่าเทคนิคสมัยใหม่ก็ไม่เชิงจะเก่าก็ไม่เชิงแต่ว่ามันเป็นความโรนินความแก๊งโรนินความพี่โขมอะ
อืม
คืออย่างงี้ผมได้ยินมาว่ามันมีเอะอะเวลาเรายิงปืนเนี่ยไอ้ยิงปึ้งเดี๋ยวเราใช้ CG นะเว้ยเดี๋ยวเราแบบถ่ายแบบ
อือฮึ
pan แล้วก็ใช้ CG เป็นกระสุนเอาได้ยินว่างวดนี้เนี่ยมีการเทคนิคการใช้โดรน Eye View เว้ย เหมือน
อือฮึ
กระสุนคด Eye View อะผมได้ยินมาแว่วๆแบบนั้นเดี๋ยวรอดูครับอันนี้ก็ไม่รู้แกทำทำไม
อือๆๆๆ
<chuckles> แต่ว่านี่คือคำชมนะแกทำทำไมแกย้อนกลับมาเรื่องนี้ทำไมแต่ว่าก็ได้เห็นรายละเอียดบางอย่างที่แกใส่ใจนะว่าจะต้องเป็นงานคราฟต์งานอะไรที่ถ้าไม่ CG กูจะใช้วิธีไหนได้อีกอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูครับว่ากระสุนคดอันนี้จะเป็นกระสุนคด จากโดรนเป็นกระสุนคด Eye View เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
รอดูนะ
โอเค